สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะกลับมาพบกับกิฟต์นะคะนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะของเพื่อนชาวธาตุลมนะธาตุลมประกอบไปด้วยชาวราศีกุมตุลและก็เมถุนนะคะประจำเดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็ช่องของเราแบ่งออกเป็นสาม part ค่ะความสัมพันธ์ของคนโสดไม่ชัดเจนแล้วก็ตามมาด้วยคนมีคู่ลำดับสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์นะของชาวธาตุลมนะกุมตุลเมถุนนะคะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานคนโสดมาเลยจ้าเก้าใบนี้เป็นของคุณนะคะพฤษภาคมหกเจ็ดค่ะเต็มไปด้วยบุคคลนะ <laughs> เต็มไปด้วยความรู้สึก คุณรู้สึกเหมือนแบบคุณเบื่อความรักจังเลยอะค่ะชาวธาตุลม คุณไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหวือหวาอะไรใดๆแล้วนะในเดือนนี้นะคะรู้สึกเหมือนปล่อยวางถามว่า มีตัวเลือกทางเลือกมีคนเข้ามาไหมกิ๊บบอกเลยว่ามีค่อนข้างเป็นคนที่มั่นคงในระดับหนึ่งด้วยอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนักการเมืองนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีสีเป็นคนที่แบบว่า มีลูกน้องมีบริวารเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆอะไรเงี้ยเออเดือนนี้เอาซะหน่อยนะแม่นะพ่อเอออย่าให้มันแบบ <laughs> เฉาตายได้ไหมเออทำไมคุณเฉาขนาดนี้คะชาวธาตุลมรู้สึกว่าคุณไม่ได้เติบโตเลยนะเดือนนี้คือคุณแบบปล่อยตัวเองซมไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย น่าสงสารจัง กิฟว่าคุณน่าจะรอคอยนะคะไพ่ขึ้นเจ็ดเหรียญคุณกำลังรอคอยคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่าหรือว่าคุณรอคอยใครอยู่เดี๋ยวกิฟขยายให้อยากรู้เหมือนกันว่าชาวธาตุลมเนี่ยมีคนมาจีบเยอะแยะวุ่นวายมากมายในความสัมพันธ์ทำไมถึงไม่ยอมสักที รอคอยใคร รอคอยไปแอบชอบใครหรือเปล่า กิฟรู้สึกว่าเหมือนชาวธาตุลมน่าจะแอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่หรือไม่รอคนเก่าอยู่แม่เจ้า พระเจ้าช่วยคนโสดคุณรอคนเก่าแบบชัดเจนมากนะคะ รอคนเก่ารอเพื่อนเหรอ รออะไรอ่ะ ใช่กิฟรู้สึกว่าคุณไม่ไปไหนเพราะคุณยัง move on ไม่ได้ค่ะ คุณกำลังรอเขาคนนั้นใครคนนั้นอยู่ แล้วเขาคนนั้นล่ะคะ โหไพ่ขึ้น The Moon นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไม่ดีนะคะแต่ว่าสามารถเป็นเพื่อนกันได้บางคู่บางท่านจบกันไม่ดีก็จริงแต่ว่า เจอกันทุกวันแหละทำงานด้วยกันอยู่ในวงสังคมเพื่อนอ่ะเออเอาเป็นว่าเดือนนี้ ชาวธาตุลมนะคะกุมตุลเมถุนคนที่เข้ามาหาคุณคุณไม่แลเลยนะคะคุณไม่เอาคุณใจคุณเนี่ยเห็นปะใจคุณรอแต่คนเก่าๆอ่ะคุณไม่พยายามในความรักแล้วนะคะ <laughs> ทำไงดีอ่ะทำไมเปิดไพ่แล้วมันอ่านไม่ได้เลยอ่ะมันไม่มีอะไรให้อ่านเพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุณไม่อยาก ไม่อยากก็คือไม่อยากอ่ะเออรอก็รออ่ะขออนุญาตนะคะข้ามเลยแล้วกันนะสำหรับชาวธาตุลมนะคะกุมตุลเมถุนคนโสดนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะไม่มีอะไรดีกว่าคนเก่าของคุณอีกแล้วนะคะ ก็ขออวยพรแล้วกันค่ะ ขอให้เขากลับมาแล้วมันดีนะ เออ แต่ถ้าดูจากไพ่มันยังไม่ใช่นะ มันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ มาค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ชาวธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนนะจ๊ะ พลังงานไพ่เก้าใบนี้เป็นของคุณนะคะ ในเดือนพฤษภาจ้ะ มา ความสัมพันธ์เป็นไงบ้าง ถ้าอ่านนะ ไม่ชัดเจน ยังคงไม่ชัดเจนอยู่แบบนั้นนะคะ ความสัมพันธ์เหมือนจะดี แต่อาจจะไม่ได้ดีต่อใจขนาดนั้น มีแนวโน้มที่จะเดินทางต่างจังหวัด หรือว่ามีแนวโน้มที่จะสานความสัมพันธ์นะคะ ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นเนาะ คิดว่าใครบางคนในที่นี้นะคะ ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มีในเรื่องของระยะห่างพอสมควรเลย อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมเนาะ ที่พยายามแบบว่าไม่ได้เร่งรีบในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังมันแล้ว ก็คือจะเป็นยังไงก็ขอให้มันเป็นไปในแบบที่แบบ เออ ฉันจะยอมจำนนนะคะ ว่าถ้ารักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้ ฉันก็จะไม่พยายามอะไรอีกแล้ว เออ เพราะอะไร เพราะกิฟรู้สึกว่าสี่ใบล่างมันยากมากเลย กิฟว่าคุณน่าจะคิดเกี่ยวกับเรื่องเขาไม่ตกเลยนะคะ ว่าความสัมพันธ์มันควรที่จะอยู่ในรูปแบบไหน หรือว่าความสัมพันธ์มันควรที่จะพัฒนาเติบโตไปในทิศทางใดได้แล้ว แต่ในเมื่อความสัมพันธ์นะคะ มันยังอยู่ในเวที่แบบว่ามันยังไปไหนไม่ได้ มันยังไม่ จะพูดยังไงดี มันยังไม่เห็นทางสว่างเลยอะ คุณเลยรู้สึกว่าแบบ ทำไมความสัมพันธ์นี้มันถึงยากจัง ทำไมความสัมพันธ์นี้ทั้งๆที่แบบเต็มที่กับทุกๆอย่างแล้ว ทำไมมันถึงมันยังแบบยากอยู่เนี่ย เจ็ดไม้เท้าหมายถึงแบบเหมือนเราอยู่ผิดที่อ่ะ เออ คิดว่าเหมือนเราอยู่ผิดที่ผิดทางอะค่ะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่บางทีคุณหลอกตัวเองด้วย เหมือนจะดีแต่มันไม่ได้ดี แล้วเหมือนเขาแบบรักษาคุณไว้แบบหลวมๆ หรือว่ารักษาคุณไว้เพื่อผลประโยชน์นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังดีๆนะ เพราะบางทีความรักกับผลประโยชน์อะค่ะ มัน มันก็อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ มาค่ะ ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากชัดเจนแล้วอะ คุณรู้สึกเหมือนคุณรักเขาถวายหัวเลย อยากชัดเจน อยากเปลี่ยนแปลง แต่อยู่ดีๆก็รู้สึกเหมือนแบบ กิบว่าสิ้นเดือนพฤษภาน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่าง เช่น ก่อนหน้านี้มันดีมากเลย อยู่ดีคุณแบบพายเรือกลับเลยอะ อยู่ดีคุณไม่เอาอะ ทั้งๆที่อีกนิดเดียวอะ มันจะซักเซสแล้วอะ งงวะ เหมือนความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มที่จะแลดูเติบโตมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณไม่แบบสวิตช์อารมณ์ เก็บว่าถ้าลมเดือนนี้คุมอารมณ์นิดนึงนะ สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เพื่อให้ทุกๆอย่างมันแลดูแบบว่าไม่สับสนไปมากกว่านี้ อยู่ในที่ที่ควรอยู่ไปก่อน ยังไม่ต้องไปทำอะไร แล้วก็ยังไม่ต้องตัดสินใจอะไรแทนใครทั้งนั้นนะคะ เดือนนี้คุณก็ยังคุยกับเขาเนาะ balance ความสัมพันธ์ให้อยู่ในรูปแบบที่มันควรจะเป็น อ่า ดีขึ้นค่ะ ดีดีดี ทำไปทำไป balance ไปค่ะ กิ๊บบอกเลย balance ไปเลย ทำให้ทุกๆอย่างเป็น positive นะคะ ทำให้ทุกๆอย่างเป็นความสัมพันธ์ที่ สามารถที่จะ connect และทำให้เขามั่นใจในตัวเราให้ได้ เพราะถ้าดูจากไพ่แล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เขายังมองคุณในเปอร์เซ็นต์ที่ดีอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกของเขากันบ้างนะ หนึ่งถ้วยรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นนะคะ แต่ถามว่ามันดีไหม คิดว่ามันก็ดี แต่มันมีระยะห่างหรือเปล่าคะ บางคู่บางท่านไม่ได้เจอกันบ่อยๆ คุณก็จะงงว่าแบบเออ คนที่ไม่เคยเจอกันเลย หรือว่าเจอกันน้อยเนี่ย มันจะพัฒนาความสัมพันธ์ยังไง เออ กิ๊บอาจ กิ๊บอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นแบบในแนวนี้ก็ได้ เพราะไพ่ยังไม่ได้ขึ้นนะคะ ว่ามีในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนเลย เขากำลังตัดสินใจอยู่รอหน่อยแล้วกัน เขาเป็นคนคิดเยอะค่ะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินก็ได้นะ มังกรพฤษภกันนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวที่เขามั่นคงอะ หนักแน่นเยอะๆ แต่ต้องขอเวลาที่จะไตร่ตรองในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆ เพราะบางทีเขาอาจจะเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีก็ได้ค่ะ เลยทำให้ความรักครั้งต่อไปเนาะ มันแลดูยากขึ้น แล้วดันบังเอิญมาเป็นคุณนะคะ ชาวธาตุลม ความสัมพันธ์การ take action ของเขาในเดือนนี้เป็นไง อย่าทำให้เขาท้อบ่อยนะคะ อย่าทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดแบบครึ่งครึ่งกลางๆ หรือว่าอยู่หยุดชะงัก หรือทำให้รู้สึกเหมือนเสียอารมณ์ในเรื่องของการพูดกันคุยกันรักษาระดับอารมณ์ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ความสัมพันธ์หลายๆอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น คนทุกคนกิฟเชื่อนะคะ ชาวธาตุลม อยากอยู่กับคนที่สบายใจอะ ถ้าเราเป็นที่เราเราเป็นคนที่แบบที่พึ่งพิงที่แบบสามารถอยู่แล้วสบายใจได้ กิฟบอกเลยอยู่ไปเถอะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรเยอะ เพราะคุณใกล้ที่จะเข้าเส้นชัยเต็มทีแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์เนาะของคนมีคู่ค่ะ มาค่ะ ความสัมพันธ์นะคะของคนมีคู่ค่ะ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะ พลังงานในเดือนพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะ เก้าใบนี้เป็นของคุณเลย ไพ่ขึ้นแปดถ้วยเป็นอะไรเนี่ย ชาวธาตุลมถอดใจหรือเปล่านะคะ รู้สึกอยากที่จะทิ้งทุกๆอย่าง ไม่อยากที่จะฝืนอะไรอีกแล้วนะ ความรู้สึกของคุณณตอนนี้เนาะ อะไรหลายๆอย่างที่มันเหมือนจะดีแต่มันไม่ได้ดี อะไรที่คุณรู้สึกว่าแบบมันเป็นแค่เปลือกนะคะ ที่คุณและเขาอาจจะสร้างร่วมกันมาก็ได้ ความสัมพันธ์แนวโน้มเป็นไงคะ คิดว่ามีในเรื่องของความลับอะ ไพ่ขึ้นใน High Priestess ค่ะ มีในเรื่องของเราสองสามคนขึ้นมาอย่างชัดเจนเนาะ ถามคุณจับได้ไหม คุณมีระแคะระคายนะ ความสัมพันธ์ขึ้นแปดดาบเลย คุณไม่สบายใจเลยค่ะ ชาวธาตุลม คุณรู้สึกเหมือนคุณปั่นป่วน เหมือนเป็นตัวตลก เหมือนโดนปั่นหัวอยู่ตลอดเวลา เหมือนจะดีไม่ดี เหมือนอยู่จมกับ คำโกหกที่เขาสรรสร้าง ความรู้สึกที่แบบ คุณอาจจะแยกกับเขา แยกห้องนอนก็ได้นะ แยกห้องนอน แยกกันทำกิจกรรม เจอกันกลางวัน หรือเจอกันกลางคืน หรือแบบเหมือนไม่เจอกันเลยอยู่บ้านเดียวกัน แต่อาจจะไม่ได้เจอกัน หรือว่า เป็นความรักที่แบบนอนหันหลังให้กัน เออ อันนี้ต้องระมัดระวังนะ เพราะคุณรู้สึกว่าแบบ ใครบางคนในที่นี้นะคะ ในความสัมพันธ์อยากมีอิสระเป็นของตัวเองค่ะ มีในเรื่องของคนที่อยากได้อิสระนะคะ ในการใช้ชีวิตมากขึ้น อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่อยากจะปลดพันธนาการเนาะ จากความอึดอัดจากความไม่สบายใจเหล่านี้ค่ะ ชาวธาตุลมความรู้สึกของคุณที่มีต่อคู่นะคะ สามดาบ คุณรู้สึกไม่สบายใจ มีในเรื่องของเราสองสามคนจริงๆ คุณจะบุกไปถามเขาเลย คุณไม่รอแล้วนะคะ แต่คำตอบที่ได้ก็คือ หรือสิ่งที่ถูกปฏิบัติก็คือเฉยๆ ไม่มีอะไร เหมือนบางทีไม่เห็น ไม่มีหลักฐาน ไม่ได้มีข้อผูกมัด ไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ มันยังไม่แบบจังๆ หรือคาหนังคาเขาอะ กิฟว่าคุณรู้สึกคุณไม่สบายใจเลย ทำเพื่อครอบครัวบางคู่บางท่านเพิ่งจะมีเบบีนะคะ ด้วยกันจริงๆด้วย คุณยังรักษาสถาบันครอบครัวไว้ได้นะคะสำหรับชาวธาตุลม อย่าปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือทุกๆอย่างนะ ไม่งั้นจะพังแบบเละเทะแน่นอน อยากให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุลม คุณ take action ได้ดีแล้วค่ะ รักษาเนาะ ความรักรักษาสิ่งที่คุณยังเหลืออยู่นะตอนนี้ให้ดีนะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหม มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในความรู้สึกของเขากันบ้างนะคะ ชาวธาตุลม เขารู้สึกเฉยๆอะ รู้สึกเหมือนอยากพัก ทำไมกิมรู้สึกว่าเขาอยากพักผ่อนอะเหมือนรู้สึกว่าไม่อยากคุยเรื่องที่มันแบบดู toxic ไม่อยากคุยเรื่องที่มันมีปัญหาเนาะ ความรู้สึกความอะไรในใจกิฟว่าเขาอีโก้สูงมาก คุยด้วยก็ยาก ไม่ค่อยเข้าใจอะไร เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเหมือนแบบ เขาลอยตัวเหนือทุกอย่างอะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจอะค่ะ เหมือนเขาไม่ได้รับฟังหรือว่าเขาไม่ได้แบบ แยแสคุณสักเท่าไหร่ ความสัมพันธ์นะคะ ถามว่าดีไหม กิฟรู้สึกว่าเขาก็ยังยกให้คุณนั่นแหละเป็นที่หนึ่ง แต่ว่าความสัมพันธ์ณตอนนี้มันมีทั้งระยะทางด้วยนะคะ ระยะห่างด้วย แล้วก็ อย่างที่บอกแหละ ไพ่มันขึ้นรักซ้อนอะ สับรางเป็นว่าเล่นเลยนะคะ คู่ของคุณนะชาวธาตุลม ยังไงกิฟฝากเท่านี้นะ ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ดีๆ แต่ถามความสัมพันธ์นี้มันอยู่ที่คุณเลย การตัดสินใจเป็นเรื่องของการตัดสินใจของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยากให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังนะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ มีสติอยู่กับตัวเองค่ะ แล้วก็ respect ตัวเองเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้กิ๊บไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ